สวัสดีครับ จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอน สี่โมงสิบสี่นาทีนะครับผม ก็เดี๋ยวพามาอัปเดตแปลงปลูกทุเรียนนะครับ สาธิตที่ สี่ ของเรานะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเดินท่อน้ำนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าไม่เสร็จดีนะ ก็เดี๋ยวพาเดินดูกันนิดนึงนะครับ ก็แปลงนี้นะครับ ก็เป็นแปลงที่ เรานะครับ ลุงหมูและป้าตุ้ยนะครับ ก็จะปลูกทุเรียนนะครับ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่นะครับ เป็นหมอนทอง หมอนทองรุ่นใหญ่นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ ใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวปลูกให้ดูกันนะครับ ว่าปลูกกันยังไงนะ กับรุ่นที่เราเคยจัดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจกันไปนะครับ แปลงนี้ก็เดินท่อน้ำมานะครับ ก็รวมๆระยะทางเนี่ยก็เกือบหนึ่งกิโล สำหรับท่อเมนนะ ถ้าทุกท่านเห็นนะครับ ก็จะเห็นห้องเครื่องตรงนู้นนะ ตรงนิ้วผมเลยนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยตรงตรงฝั่งนั้นนะครับ เป็นแปลงสาธิตที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อ้อมไปนะครับ อ้อมไปยาว ไปถึงปากทางนะครับ แล้วก็ตีโค้งมาแล้วลงมาอย่างนี้นะครับ สองฝั่งนะ เมนตรงนี้นะครับ ก็เป็นเมนท่อน้ำ ของท่อน้ำไทยทั้งหมดนะครับ ที่นี่แปลงนี้เราใช้เกรด ของท่อน้ำไทยทั้งหมดนะครับ ท่อข้อต่อกาว ก็จะมีประตูวาล์วอยู่เป็นของ เอส ซี จี นะครับ ยี่ห้อ เอส ซี จี อยู่ประมาณ ไม่กี่ตัวนะครับ ก็เป็นประตูประตูน้ำนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเชื่อมทางฝั่งนู้นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกต้นคู่เหมือนกัน ปลูกต้นคู่เหมือนกันนะครับ นี่ปลูกต้นคู่เหมือนกัน แล้วก็จะมีตรง กลางตรงนี้นะครับ ก็จะมีการปลูกกล้วยนะ ปลูกกล้วยหมายความว่าไปเราจะมีเพื่อนสมาชิกนะครับที่ ของเรานะครับ ก็ให้ปลูกกล้วยนะ ให้ปลูกกล้วยกันไปก็เลี้ยงเลี้ยงดูแลกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดน้ำเปิดอะไรกันนะครับผม แล้วก็ เมนตรงนี้เป็นหกนิ้วนะครับ ก็ เป็นหกนิ้ว เป็นหกนิ้วนะครับ แล้วก็ทดเป็นสี่นิ้วนะครับ ก็เข้าสองนิ้ว ครับ เท่าสองนิ้ว อ่า ให้ดูใกล้ๆ เข้าสองนิ้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปออก แต่ละประตูนะครับ ก็ทำประตูโค้ง ก็จะใช้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นโค้งทั้งหมดนะครับ จะเป็นโค้งทั้งหมด เพื่อลด แรงเสียดทานนะครับเนี่ยเป็นข้อโค้งทั้งหมดนะครับ โค้งทั้งหมด อ่า ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวพยายาม เร่งไล่ทำอยู่นะครับ เดี๋ยวรอระหว่างเครื่องมานะครับ เครื่องยนต์ ก็เดี๋ยววันที่เครื่องมาแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาเดินดูนิดนึง ก็จะมีสองฝั่ง มีสองฝั่งตรงนี้นะครับ ปลูกครึ่งหนึ่งปลูกครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะทำไว้สำหรับ เพาะเลี้ยง พันกล้าพันนะครับแล้วก็ทำไม้รุ่นมหึมา ออกมาจำหน่ายนะครับให้ดูแบบนี้ เดินเรียบร้อยนะครับเดินเรียบร้อย แล้วเข้าตามแนวร่องนะครับ พาเดินอัปเดตกันนิดหนึ่ง กับเพื่อนสมาชิกที่ กำลังจะเดินระบบน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับผมนี่ อันนี้ก็สุดของ สุดของร่องนี้พอดีประตูน้ำนี้พอดีนะครับ ประตูน้ำนั้นพอดีแล้วก็ยาวไปนะครับ อันนี้ก็เข้าอีกประตูหนึ่งนะครับผม จะใช้การโค้ง ท่อโค้งเก้าสิบนะครับ ทั้งหมดโค้งเก้าสิบทั้งหมดนะครับ จะไม่มีข้องอ สี่สิบห้าหรือข้องอหักเก้าสิบนะครับเพื่อการโฟลว์ของน้ำที่ดีที่สุดข้องอเก้าสิบเนี่ยก็จะมีแค่ตรงหัวโดเนี่ยนะครับตรงหัวโดเนี่ย จะใช้เป็น งอเก้าสิบโดขึ้นมานะครับ แค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองเดี๋ยว ค่อนข้างไกลค่อนข้างไกลนะครับแปลงนี้ประมาณยี่สิบไร่นะครับประมาณยี่สิบไร่ ใช้ท่อเมนหกนิ้วท่อน้ำไทยทั้งกระบลิเลยนะครับ ท่อน้ำไทยทั้งหมดเพราะว่าเรา ใช้ยาวใช้ยาวเลยครับ เดินยาวนานๆไปนะครับ ให้ดู แบบนี้นะครับแบบนี้ ใครที่สนใจ กิ่งพันธุ์ทุเรียนนะครับหรือกำลังจะสร้างสวน หรือกำลังจะสร้างสวนนะครับก็ สามารถติดตามมันได้นะครับกับแปลงนี้แปลงนี้เป็นแปลง แปลงค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าเราใช้ ท่อน้ำ ค่อนข้างโตนะครับ แปลงนี้ก็จะมี แหล่งน้ำที่ดีนะครับแหล่งน้ำที่ดี ในการ ปลูกต้นทุเรียนนะครับ อันนั้นก็จะเป็นกองดิน แปลงนี้นะครับเป็นแปลงดั้งเดิมนะครับทุกท่านจะเห็นรอบๆตรงนี้นะ รอบๆเป็นป่ายางแปลงนี้ก็เป็นป่ายางเก่านะครับก็ เราแล้วก็มีสวนปาล์ม อยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างนู้นนะครับด้านล่างนู้น ปรับพื้นที่ใหม่หมดเลยนะครับให้เป็นเป็นพื้นที่เรียบให้เป็นพื้นที่เรียบนะครับ เพื่อ ในการ ปลูกทุเรียนนะครับแล้วก็มันทำเป็นแปลงเกษตรนะครับ พื้นก็จะเสมอกันมากสังเกตว่าพื้นจะเสมอกันมากนะครับปรับหมดอันไหนที่สูง ที่อะไรนี้แล้วก็โกยมาเป็นภูเขาเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ใช้ในการทำแปลง เพาะพันธุ์อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนโซนนี้โซนนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็น เอาไว้เลี้ยงต้นกล้าพันธุ์และจะสังเกตว่าเราจะเดินค่อนข้างถี่ คนเดินค่อนข้างถี่ละนะครับ โซนนี้จะเป็นสำหรับเลี้ยงกล้าพันธุ์ไม้นะครับผม ให้ดูกันไปนะครับแบบนี้ผมพาเดินไกลนิดหนึ่ง เพื่อเห็นเป็นแนวทางนะครับแนวทาง เพื่อลดโฟลทุกอย่างนะครับจะโค้งหมดจะโค้งหมด ตรงนั้นก็ขุดร่องเรียบร้อยนะครับจะรอเดิน ก็ในแปลงเดิมก็จะมีลองกองอยู่ด้วยนะครับก็ลองกองก็ไม่ได้โค่น ลองกองก็ไม่ได้โค่นก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้กินลูกนะครับผม อ่า แบบนี้ นี่นะครับ ทุกอย่างเราจะใช้เป็นท่อโค้งทั้งหมดนะครับ โค้งเก้าสิบ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเดินหัวสปริงเกอร์ อ่าแล้วก็ อันนี้จะเป็นสุดท่อพอดีนะครับแล้วก็จะเข้าเป็นหัว หัวท่อท่อรองเมนนะครับอันนี้เมนเนาะ แล้วก็รองเมนเข้าฝั่งนี้นะครับ กาว ในการทำท่อน้ำใหญ่ๆนะครับก็ผมแนะนำทุกท่านนะครับก็จะเป็นกาว ถ้าเป็นท่อน้ำไทยอย่างที่เราใช้นะครับบริษัทท่อน้ำไทยเนี่ยก็ ถ้าคนเดินท่อก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีกาวอยู่สองประเภท กาวอยู่สองประเภทนะครับก็ เราเลือกใช้กาวแดงนะครับเพราะว่าเราเดิน เมนใหญ่เราต้องการความเหนียว นะครับต้องการความเหนียวแน่นหนาเวลา เวลาเดินท่อนะครับ แบบนี้ นี่นะครับเดินท่อเขาก็จะเหนียวเพราะว่าแรงดันบาร์จะสูงนะครับ แล้วก็ต้องใช้ไม้ตี แปลงนี้นะครับจะเป็นชั้นห้า ท่อเขาจะมีชั้นนะครับตอนนี้จะเป็น ชั้นห้านะครับ ครึ่งหนึ่งของท่อประมาณหนึ่งกิโลของเราเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นชั้น แปดจุดห้า แล้วก็มามาถ่ายตรงนี้นะครับเป็นชั้นห้านะครับเพราะว่าแรงดันของ เครื่องก็จะตกลงเพราะเป็นปลายท่อแล้วนะครับ เดาๆว่าจะอยู่ที่ประมาณสักสองบาร์สองบาร์นะครับ จุดตรงนี้จะอยู่ที่สองบาร์นะครับ อ่า นี่ครับก็เดิน แบบนี้ อ่า ไล่เดินอยู่นะครับ เดี๋ยวเดินเสร็จมันก็จะเยอะมากมันก็จะไหลหัวมากนะครับ ก็ จะสมบูรณ์จะสมบูรณ์พอดีนะครับ ตอนนี้ก็เร่งเร่งทีมงานก็เร่งกันอยู่นะครับ อ่านี่เป็นไม้ที่ เอาไว้มาตีท่อนะครับไว้ตีท่อ ตอกท่อเข้านะครับ อันนี้อ้อมเสร็จแล้วนะครับเข้าแล้วก็อ้อมไปทางนู้นฝั่งกบดินเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตกันต่อไปนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นบ้านโซนพักของทีมงานเรานะครับ อ่าแบบนี้ ก็ติดตามดูกันกับแปลงนี้นะครับแล้วก็แปลงนี้เราจะใช้เป็น ปั๊มเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ ขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่ เพื่อขับกำลังที่ท่อเมนที่หกนิ้วนะครับ ให้กับแปลงนี้ จริงๆมันไม่ได้ไกลกันมากนะครับแต่การเดินท่อเนี่ยมันทำให้มันระยะมันทางมันไกล ใช้คำว่าผมตีก็กลมๆก็หนึ่งกิโลนะครับเดินท่อเมนหนึ่งกิโล นะครับผม เราลุงหมูตุ้ยพันไม้ก็เดี๋ยวอัปเดตกันประมาณนี้ครับกับแปลงสาธิตที่ สี่ในการปลูกทุเรียนรุ่นใหญ่มากๆนะครับว่ามันปลูกได้ไหมแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือไว้สำหรับเลี้ยง เก้าพัน ชุดใหม่นะครับแบบนี้ ก็อัปเดตกันครับ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับก็ในคลิปนี้นะครับเราอยู่ที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับนี่คืออำเภอแก่งหางแมวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนถึงตอนนี้นะครับผม เราลุงหมูตุ้ยพันไม้สวัสดีครับ